ทำไปแล้วครับเด้อเม็ดหน้าลงมาไปหมดป๊าแล้วหมดทุกพวกอ่ะทีนี้อ๋อเสร็จแล้ว มาได้ัวาหัวบ้ะ้อไรนะแคมกี่กิวมหม่ายน่อยในในขัมาขนาดนี้แล้มา เอาเอาเอาแค่มีนบุรีไม่เลยอ่ะะเานเนื้อกระดูกเลยนะครับจากแยกเนื้อแากกระดูกไหมเนื้อไม่ต้องตัดไม้ได้ยังไม่เอาเนื้อเอาแต่กระดูกกับด้าน้อสี่ใส่อ่อยสี่กว่าบ้างช้ีน วันนี้ตัวเล็กกว่าที่ที่แล้วนะน้นโลก็มได้ไามตัวึ่ง ม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลังหายเพืนน้องลัางหายเอน่ไหนเนียมันบบนี้ววันนี้ประดุกทะเลเท่าไหร่อะดอกทะเลย อันนี้หมอหมอหรือเปล่าเส้นหนาๆจะเห็นว่ากดเ็บเส้นหนาจะแรงยกามอก่อนเก่าหมอไหมลูกอันเนี้ยชอสดีคบอันนี้เป็นกอดจุดทั้งแล้วน่ะ เ้ยงใส่ให้ระ้อต้น้ำ้กระดูกนีไมได้่กานี่ครับกรีดูนี่ครักระดูกอะไรครับเออตุ้งเฉลิอันนีจะเป็นด้าน้ำตวใส่แต้มกระระบูกหอนี่อะนี่อะไรเ